ก็มาเริ่มกันที่คนแรกนางเอกน้องใหม่ช่องเจ็ด ปิ่นชรินพร เข้าช่องปุ๊บนะคะ ประเดิมผลงานเรื่องแรกก็ได้เป็นนางเอกเลย ในละครเย็นเรื่องธิดาวานนรที่นำมารีเมคใหม่ ตอนนี้นะคะ ปิ่นชรินพรอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ก็ได้เป็นนางเอกแล้ว ถ้าผลงานเรื่องแรกแจ้งเกิดเนี่ย อาจจะได้เป็นนางเอกแบบยาวๆก็ได้นะคะทุกคน อันดับที่สอง เมเมธัญวี เมเมนะคะ เป็นนางเอกในละครเรื่องแรก ก็คือเรื่องบาปบริสุทธิ์ไร้ ซึ่งเป็นละครเย็น ตอนนั้นนะคะ อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี ตอนนี้เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว และก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกนำละครหลังข่าวคนใหม่ของทางช่อง ในละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ประกบคู่กับโดนัท ก็ฝากติดตามผลงานของเธอกันด้วยนะคะ อันดับสาม มินนี่พันธิลา ได้เป็นนางเอกครั้งแรกในละครซิทคอม เรื่องบ้านปั้นดาวประกบคู่กับยูโร ตอนนั้นนะคะ อายุ สิบแปด ปี ซึ่งตอนนี้นะคะ มินนี่พันธิลาก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว และช่องก็ดันเธอให้ขึ้นแท่นมาเป็นนางเอกละครเย็นคนใหม่ ประกบคู่กับจินจินนะ ในละครเรื่องสาวสองวิญญาณ อันดับสี่ ปูเป้เกษริน ปูเป้นะคะ เริ่มจากการเป็นนางเอก ซึ่งตอนนั้นนะคะ ปูเป้อายุเพียงแค่ สิบหก ปี ก็ได้เป็นนางเอกในละครเรื่องแรกที่เธอเล่น ก็คือเรื่องเขยซ่า พ่อตาแสบ ทางช่องจ๊ะทิงจานะคะ แล้วก็มีละครอีกหลายเรื่องตามมา โดยเฉพาะละครพื้นบ้าน และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญา เป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด ประเดิมผลงานเรื่องแรกในฐานะนักแสดงช่องเจ็ด ก็คือละครหลังข่าวเรื่องคุณหนูเรือนเล็ก ก็ได้เป็นนางเอกนำหลังข่าวเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มีผลงานอีกมากมายตามมา ซึ่งตอนนี้นะคะ ปูเป้ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ผลงานของปูเป้ตอนนี้ก็มีเรื่องคาถาสิงห์นะคะ ที่ออนแอร์อยู่ตอนนี้ แล้วก็มีเรื่องลางรักพรางใจ แล้วก็บ่วงวิมาลา แล้วก็มีละครพื้นบ้านด้วย เรื่องพิกุลทอง อันดับห้า นางเอกน้องใหม่ช่องเจ็ด เจนนี่ชีสลา เจนนี่นะคะ ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบสาม ปี ประเดิมผลงานเรื่องแรก ในละครหลังข่าวเรื่องเกาะรักกลหัวใจ ที่เกือบจะได้ดูแล้วเชียว แต่ก็ต้องเลื่อนไปก่อน เรื่องแรกนะคะ เธอเป็นนางเอกรอง เรื่องที่สองก็คือเรื่องสายเลือดสองหัวใจ เรื่องนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่นางเอกนำเดี่ยว แต่ว่าก็ได้ประกบคู่กับมิก ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เราก็พูดไปหลายคลิปแล้ว ว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นฝาแฝด นางเอกก็เลยมีถึงสองคน ก็เท่ากับว่าเจนนี่เนี่ยก็ได้เป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้ว เราเชื่อว่าผลงานเรื่องต่อไปเนี่ยก็คงจะกลายเป็นนางเอกนำเดี่ยวแล้วแหละ ก็มารอลุ้นกันว่าผลงานเรื่องต่อไปของเจนนี่เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไร อันดับหก มะเหมี่ยวพรชดา มะเหมี่ยวนะคะ ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ในละครซิทคอมตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ ชื่อเรื่องว่า หอเฮลขนหัวลุก ออนแอร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตอนนั้นนะคะ มะเหมี่ยวพรชดาเนี่ย อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี ซึ่งปัจจุบันนี้เธอก็อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว ก็ได้เป็นนางเอกละครเย็นมาแล้วหลายเรื่อง ซึ่งผลงานของเธอตอนนี้นะคะ ก็มีเรื่องลางรักพรางใจ เป็นนางเอกรอง แล้วก็เรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เรื่องนี้ก็เป็นนางเอกรองเหมือนกัน อันดับเจ็ด พระพายละมิดา พระพายนะคะ เล่นละครเรื่องแรกเนี่ย ก็ได้เป็นนางเอกเลย ในละครเย็นเรื่องเกิดเป็นกา ออนแอร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นนะคะ พระพายอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งปัจจุบันนี้เธอก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ผลงานของเธอที่ผ่านมานะคะ มีมากมายหลากหลายเรื่อง และตอนนี้ผลงานเรื่องใหม่ ก็มีเรื่องกรงน้ำผึ้ง ได้ประกบคู่กับเวียร์ศุกลวัฒน์ แล้วก็ที่เพิ่งเปิดโผไปไม่นาน ก็เป็นละครฟอร์มดีอีกแล้ว ก็คือเรื่องเพลิงกินนารี ประกบคู่กับแบงค์อาทิตย์ อันดับแปด พิงค์พลอยประภาวดี พิงค์พลอยนะคะ เริ่มจากการเป็นนางเอกรองละครเย็น แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ในละครเรื่องมาดามบ้านนา ตอนเธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ผลงานที่ออนแอร์เรื่องแรกในฐานะนางเอกเนี่ย ก็คือเรื่องขิงก็ราข่าก็แรง ประกบคู่กับโก้วศินทร์ จนเธอกับโก้เนี่ยแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ เป็นคู่จิ้นที่หลายคนชื่นชอบ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เธออายุ ยี่สิบสอง ปี และปัจจุบันนี้ พิงค์พลอยนะคะ เธออายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกนำหลังข่าวหลายเรื่องแล้วนะคะ ผลงานใหม่ของพิงค์พลอยตอนนี้ ก็มีเรื่องสามีชั่วคืน ประกบคู่กับยูโร แล้วก็ละครเรื่องปางเสน่หาที่เธอเนี่ยกลับมาร่วมงานกับโก้วศินทร์อีกครั้ง อันดับเก้า พีพีพัชยา ประเดิมผลงานเรื่องแรกก็ได้เป็นนางเอกเลย ในละครเย็นเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่น นำมารีเมคใหม่ แต่ว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ถ้าใครจำได้ตอนนั้นคือดังมาก เรตติ้งสูงด้วยนะคะ เรื่องแรกแจ้งเกิดพีพีเลย หลังจากนั้นนะคะ พีพีก็ได้เป็นนางเอกละครเย็นมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้เลย ผลงานเรื่องแรกของพีพีก็คือเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่นเนี่ย ตอนนั้นนะคะ พีพีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น ปัจจุบันนี้นะคะ เธออายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ผลงานของเธอตอนนี้นะคะ ยังไม่มีอัปเดตเรื่องใหม่ ต้องรอทางช่องเนี่ยออกมาประกาศก่อนนะคะว่าผลงานเรื่องต่อไปของเธอเนี่ยจะเป็นละครเรื่องอะไร มาปิดท้ายกันที่อันดับที่สิบ รุ่นพี่ที่สุดในคลิปนี้ ก็คือมุกดานลินลักษณ์นั่นเอง ผลงานเรื่องแรกของมุกดานะคะ เป็นนางเอกรอง ก็คือละครเรื่องขมิ้นกับปูน แต่ผลงานที่เธอเนี่ยขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ก็คือละครเรื่องมัสยานะคะ แจ้งเกิดเธอเลยเรื่องนั้น ตอนนั้นนะคะ อายุประมาณ ยี่สิบ ปีได้ ปัจจุบันนี้มุกดาอายุ ยี่สิบสี่ ปี จะครบ ยี่สิบห้า ในเดือนหน้านี้แล้วนะคะทุกคน ผลงานของมุกดาตอนนี้นะคะ ก็มีเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ แล้วก็มีไปรับเชิญนิดหน่อย ในละครเรื่องบ่วงวิมาลา ส่วนผลงานเรื่องใหม่ที่มีข่าวว่าจะประกบคู่กับโก้วศินเนี่ย ต้องรอทางช่องออกมาเปิดโผก่อนนะคะ ซึ่งข่าวนี้นานมากแล้ว ไม่มีความคืบหน้าเลย ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป สิบ อันดับนางเอกช่องเจ็ด ว่าแต่ละคนเนี่ยได้เป็นนางเอกเรื่องแรกตอนอายุเท่าไหร่ รวมถึงมาอัปเดตอายุปัจจุบันของพวกเธอ แล้วก็อัปเดตผลงานด้วย ถ้าเกิดไม่มีนางเอกคนไหนในคลิปนี้ ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะทุกคน คือเราตั้งใจเพื่อจะทำหลายๆคลิปหลายๆ อี พี ถ้าไม่มีใครใน อี พี นี้ก็รอดูใน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน เพื่อคลิปเนี่ยจะได้ไม่ยาวจนเกินไป รวมถึงฝ่ายชายด้วยนะคะ ที่เราบอกว่าจะมี อี พี สอง เดี๋ยวรอเรารวบรวมข้อมูลแป๊บหนึ่ง ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนเนี่ย เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ